สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูนุชนะคะในวิชาภาษาไทยนะคะวันนี้นะคะครูนุชนะคะก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่องสระอินะคะจากหนังสือแบบฝึกหัดนะคะวิชาภาษาไทยในหน้า 57 นะคะ วันนี้นะคะครูนุชก็มีคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับเรื่องสระอินะคะมาให้เด็กๆได้ดูกันในชั่วโมงนี้นะคะ ไปชมเลยค่ะ
ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้น วางไว้ข้างบนตัวอักษรนะจ๊ะ ดูสิ ปิติ นิธิ มิสิ อินั้นจำกันให้ดีนะเธอ ดูสิสระอิ แม้มีตัวสะกด ไม่ลดคงลอยบนอักษรนะจ๊ะ ชิงช้ามาวิ่งโพพินบินว่อน แน่นอนคำอิมีเสียงสั้นจริงๆ
ค่ะ ความรู้เรื่องสระอินะคะเด็กๆเดี๋ยวครูนุชขออธิบายนะคะเกี่ยวกับ สระอิให้เด็กๆฟังนะคะว่า สระอิใช้ยังไงนะคะออกเสียงยังไงนะคะเขียนอย่างไรนะคะเด็กๆมาดูนะคะสระอิเป็นสระเสียงสั้นนะคะอินะคะ คือเสียงจะสั้นนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆลองออกเสียงอินะคะแล้วเด็กๆจะรู้ว่าเสียงจะสั้นนะคะเพราะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ วิธีเขียนสระอิให้ลากตามเส้นลูกศรดังนี้นะคะ เด็กๆลากขีดตามลูกศรนะคะเลข1ยาวมานะคะแล้วก็โค้งที่บนเลข2หักลงมานะคะก็จะเป็นตัวสระอิแล้วนะคะวิธีการเขียนสระอินะคะก็คือจะเขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้นนะคะเช่นคำว่าตินะคะเด็กๆดูสระอิจะอยู่ข้างบนตัวพยัญชนะตอเต่านะคะ ถ้ามีพยัญชนะต้น2ตัวให้เขียนสระอิไว้ข้างบนพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ เช่นคำว่าปริ นะคะ จะมีพยัญชนะต้นคือปอปลากับรอเรือนะคะ แล้วจะใช้สระอิไว้อยู่ข้างบนตัวรอเรือ เวลาสะกดเราก็จะสะกดว่าปอรออิปรินะคะ พยัญชนะที่อยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นเรียกว่าตัวสะกดนะคะ เช่นคำว่าดิน คำนี้ก็จะมีตัวสะกดก็คือตัวนอหนูนะคะ สระอิจะอยู่ตรงบนพยัญชนะต้นคือตัวดอเด็กนะคะ เวลาสะกดก็จะสะกดว่าดออินอดินนะคะ บางคำมีพยัญชนะต้น2ตัวและมีตัวสะกดด้วยนะคะ เช่นคำว่าพริกนะคะ จะมีพยัญชนะต้นคือตัวพอพานกับตัวรอเรือนะคะ และมีตัวกอไก่เป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ สระอิจะอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นตัวรอเรือนะคะ พยัญชนะต้นรอเรือนี่คือพยัญชนะต้นตัวที่2นะคะ เวลาเราสะกดเราก็จะสะกดว่าพอรออิกอพริกนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆดูหน้า58นะคะ ให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านคำ สะกดที่มีสระอิเป็นตัวคำสะกดนะคะ ให้นักเรียนฝึกสะกดคำสระอินะคะคำแรก สินะคะสะกดว่า สออิสิ คำที่สอง ดิน สะกดว่า ดออินอดิน คำที่สาม ยิ้ม สะกดว่า ยออิมอยิ้มไม้โทยิ้ม คำที่สี่ พริ สะกดว่าหอรออิพริ คำที่ห้า พริก สะกดว่า พอรออิกอพริกนะคะ เด็กๆฝึกอ่านสะกดด้วยนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆดูแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้ จะมีแบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะ หน้า 19 หน้า 60 หน้า 61 และหน้า 62 ในหน้า 19 ข้อ 2 นะคะ ให้นักเรียนเขียนสระอิตามเส้นประ แล้วฝึกอ่านคำนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆเติมสระอิตามรอยเส้นประที่คำแรกลงไปนะคะ คำนี้จะอ่านว่า รออิงอลิงนะคะ ต่อไปคำที่2นะคะ ให้เด็กๆเขียนสระอิลงไปนะคะ ตามเส้นประ นะคะ ข้างบนพยัญชนะตัวสอเสือนะคะ คำนี้อ่านว่าสิงโตนะคะสะกดว่าสออิงอสิงตอโอโตนะคะสิงโต ต่อไปรูปนี้นะคะเติมสระอิลงไปนะคะ บนพยัญชนะตัวจอจานนะคะอ่านว่าจิงโจ้นะคะสะกดว่าจออิงอจิงจอโอโจไม่โทโจจิงโจ้ ไปดูข้อ3ต่อเลยนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนเติมสระอิแล้วฝึกอ่านคำนะคะคำแรกให้นักเรียนเขียนสระอิลงไปบนพยัญชนะตัวลอลิงนะคะอ่านว่ามะลินะคะ ต่อไปนะคะรูปที่2ให้เด็กๆเติมสระอิลงไปบนพยัญชนะตัวลอลิงนะคะ อ่านว่าลิเก รูปต่อไปนะคะให้เด็กๆเติมสระอิลงไปบนพยัญชนะตัวทอทหารนะคะอ่านว่า กะทิ รูปต่อไปนะคะ เติมพยัญชนะสระอิเติมสระอิลงไปบนพยัญชนะตัวทอทงนะคะอ่านว่าธิดา ต่อไปนะคะ เติมสระอิลงไปนะคะบนพยัญชนะตัวรอจุฬานะคะอ่านว่านาฬิกานะคะ รูปสุดท้ายให้เด็กๆเติมสระอิลงไปนะคะบนพยัญชนะตัวลอลิงนะคะอ่านว่าถั่วลิสงนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆฝึกอ่านคำนะคะ คำแรกนะคะอ่านว่า มะลิ มะลิ คำที่สองนะคะ ลิเก ลิเก คำที่สามนะคะ กะทิ กะทิ คำที่สี่นะคะ ธิดา ธิดา คำที่ห้า นาฬิกา นาฬิกา คำที่หกนะคะ ถั่วลิสง ถั่วลิสงให้เด็กๆฝึกอ่านคำตามคุณครูด้วยนะคะ ไปนะคะให้เด็กๆเปิดที่หน้า60นะคะ ข้อที่4นะคะให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่นะคะ คำกับภาพให้ตรงกันนะคะ คำว่ากิ้งก่านะคะให้เด็กๆโยงคำว่ากิ้งก่าไปหา รูปภาพที่เป็นคำกิ้งก่านั่นเองนะคะให้ตรงกัน นะคะเด็กๆก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะโยงเส้นมาหา ตรงนี้ได้เลยนะคะให้ตรงกับรูปนะคะ ต่อไปหิ่งห้อยนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นคำว่าหิ่งห้อยไปหารูปตัวหิ่งห้อยนะคะ ต่อไปนะคะชิงช้า ต่อไปนะคะยิ้มแย้ม รูปนี้นะคะเป็นรูปที่ยิ้มแย้มอยู่ใช่ไหมคะต่อไปกิ่งไม้ ให้เด็กๆโยงไปหารูปกิ่งไม้รูปนี้นะคะ ต่อไปนะคะหน้า61นะคะเด็กๆ หน้า61นะคะ ข้อที่5ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆดูรูปนะคะแล้วเด็กๆก็นำรูปภาพให้ตรงกับคำมาเขียนนะคะ ข้อแรกนะคะ รูปนี้เป็นรูปพอพานนะคะสระอิจะอยู่ข้างบนพยัญชนะตัวพอพานและมีตัวงองูเป็นตัวสะกดนะคะ อ่านว่าพออิงอพิง พออิงอพิงนะคะ ต่อไปนะคะคำที่สอง รูปนี้คือรูปตัวคอควายนะคะมีสระอิและไม้โทนะคะอยู่บนพยัญชนะตัวคอควายนะคะและรูปนี้คือรูปตัววอแหวนนะคะเป็นตัวสะกดนะคะอ่านว่าคออิวอคิวไม้โทคิวนะคะ ไปนะคะ รูปนี้ คือตัวทอทหารนะคะ พยัญชนะตัวทอทหารนะคะในสระอิอยู่ข้างบนพยัญชนะตัวทอทหารและก็ไม้เอกด้วยใช่ไหมคะเติม ตัวสะกดตัวนี้ลงไปนะคะตัวสะกดตัวนี้คือตัวมอม้านะคะอ่านว่า ทออิมอทิมไม้เอกทิมนะคะให้เด็กๆเขียนตามลงไปเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ รูปนี้คือรูปขอไข่นะคะพยัญชนะก็คือตัวขอไข่ นะคะรูปนี้คือรูปวอแหวนนะคะพยัญชนะต้นมี2ตัวนะคะก็คือขอไข่กับวอแหวนนะคะ สระอิ อยู่ด้านบนพยัญชนะตัววอแหวนนะคะและก็มีตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ อ่านสะกดว่าขอวออิดอขวิดนะคะขอวออิดอขวิด ข้อต่อไปนะคะเด็กๆรูปนี้คือตัวอะไรคะ หอหีบนั่นเองนะคะและก็มีตัวงองูใช่ไหมคะพยัญชนะต้นก็คือหอหีบกับงองู นะคะ มีสระอิอยู่บนพยัญชนะตัวพยัญชนะต้นตัวที่2ก็คือตัวงองูด้วยนะคะและก็มีตัวกอไก่เป็นตัวสะกด อ่านว่าหองออิกอหงินะคะ รูปต่อไปนะคะ ตัวนี้คือตัวพอพานใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นตัวแรกพอพานและพยัญชนะต้นตัวที่สองคือตัว รูปนี้คือลอลิงนะคะ จะมีสระอิและไม้โทนะคะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวลอลิงด้วยใช่ไหมคะและก็มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะอ่านว่าพอรออิวอพลิวไม้โทพลิวนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะคุณนุชขอข้ามไปที่ข้อ6นะคะ ข้อ6นะคะให้นักเรียนเขียนคำสระอิจากภาพแล้วฝึกอ่านนะคะ เด็กๆดูรูปแรกนะคะรูปเป็นรูปอะไรคะ รูปนี้ที่มีคำสระอิก็คือรูป ฉิงนั่นเองนะคะ ฉิงนะคะเด็กๆสะกดเขียนลงไปเลยนะคะว่าชออิงอฉิงไม่เอกชิงนะคะ รูปต่อไปนะคะเป็นรูปนกทำไมคะ นกบินนั่นเองนะคะให้เด็กๆเขียนคำว่าบินลงไปนะคะบออินอบินนะคะ ต่อไปนะคะรูปนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ เป็นรูปหินนะคะหออินอหินนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆดูหน้าผู้หญิงคนนี้นะคะเด็กผู้หญิงคนนี้ก็คือเขากำลังทำไมคะ ยิ้มใช่ไหมคะยออิมอยิ้มไม่โทยิ้มนะคะ รูปสุดท้ายนะคะ รูปสุดท้ายนี้สองคนนี้เขา ทำอะไรอยู่คะ วิ่งใช่ไหมคะวออิงอวิงไม่เอกวิ่งนะคะให้เด็กๆเขียนคำให้ตรงกับภาพให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะว่าทุกคำจะมีสระอิใช่ไหมคะอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ และก็มีตัวสะกดด้วยทุกคำเลยนะคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆดูหน้า62นะคะ ข้อที่7ให้นักเรียนคัดคำตามเส้นประนะคะ คำแรกนะคะเด็กๆคัดคำไปนะคะคำแรกอ่านว่ามิดชิดนะคะ ตามรอยเลยนะคะเด็กๆมิดชิด คำที่สองนะคะคิดผิด ให้เด็กๆคัดตามคำนะคะ รอยเส้นปะไปว่าคิดผิดนะคะ คำที่สามนะคะ อ่านว่าจิ้มลิ้มนะคะ ให้เด็กๆคัดคำตามเส้นปะไปนะคะจิ้มลิ้ม ไปคำที่สี่ ยิ้มกลิ่มนะคะ ให้เด็กๆคัดคำตามเส้นประไปเลยนะคะเขียนว่ายิ้มกลิ่มนะคะ สรุปนะคะเด็กๆดูข้อ 9 เลยนะคะให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระอินะคะ สระอิเป็นเสียงสั้นเสียงยาวคะ อิก็คือออกเสียงสั้นนั่นเองนะคะ อินะคะสั้นนะคะเสียงจะสั้นนะคะต่อไปเขียนไว้ ข้างบนพยัญชนะต้นใช่ไหมคะให้เด็กๆเขียนไว้ว่าข้างบนพยัญชนะต้นนะคะซึ่งเราจะสรุปได้จากที่เราเรียนมานะคะเรื่องสระอิในชั่วโมงนี้นะคะ หมดชั่วโมงนี้นะคะครูนุชก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ครูนุชสวัสดีค่ะ